บทสวดมังคลสุตตัง อเสวนาจะพาลานัง ปันทิตานันจะเสวนา ปูชาจะปูชยาปูชนียานัง เอตัมมังคลมุตตมัง ปฏิรูปเทสวาโสจะ ปุพพะจะ กะตะปุญญาตา อัตตสัมมาปณิธิจะ เอตัมมังคลมุตตมัง พาหุสจันจะ สิปปัญจะ วินโยจะ สุสิกขิโต สุภาสิตาจะยาวาจา เอตัมมังคลมุตตมัง มาตาปิตุอุปทานัง ปุตตะทารัสสะสังคโห อนากุลาจะกัมมันตา เอตัมมังคลมุตตมัง ทานันจะธัมมจริยาจะ ยาตะกานันจะสังคโห อนวัชชานิกัมมานิ เอตัมมังคลมุตตมัง อารตีวิรตีปาปามัชฌปานาจะสัญญโม อัปปมาโท จะธัมเมสุ เอตัมมังคลมุตตมัง คาระโวจะนิวาโตจะ สันตุฏฐี จะ กตัญญุตา กาเลนะ ธัมมัสสวนัง เอตัมมังคลมุตตมัง ขันตีจะโสวจัสสตา สมนานันจะทัสนัง กาเลนะธัมมสากัจฉา เอตัมมัง มะคะละมุตตมัง ตโปจะพรหมจริยัญจะ อริย สัจจานะ ทัสนัง นิพพานะสัจฉิกิริยาจะ เอตัมมังคละมุตตมัง พุทธัสสะโลกธัมเมหิ จิตตังยัสสะนะกัมปติ อโศกัง วิระชังเขมัง เอตัมมังคลมุตตมัง เอตาทะเอตาทิสานิกตวานะ สัพพัทธ มะปราชิตา สัพพัทธโสถิง คัจฉันติ ตันเตสังมะคะละมังคละมุตตมันติ <coughs> ยังกินจิ วิตตัง อิทะ วาหุรังวา สักเคสุวายังรัตนังปณีตัง นะโมสมังอธิตถาคเตนะ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณีเตปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ขะยัง วิราคังอะมะตังปณีตัง ยะทัชชคาสักยมุนี สมาหิโต นะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิ อิทัมปิ ธัมเม รัตนัง ปณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิโหตุ ยัมพุทธเสฏโฐ ปริวัณณยีสุจิง สมาธิมานันตริกัญญมาหุ สมาธินาเตนะ สโมนะวิชติ อิทัมปิธัมเม รัตนัง ปณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิโหตุ เยปุคลาอัฏฐสตัง ปะสถา จัตตาริเอตานิยุคานิโหนติ เตทักขิเนยยาสุข ตัสสา สุขตัสสะสาวกา เอเตสุทินนานิมหัพพลานิ อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยสุปยุตตามนะ สา ทันเหนะ นิกามิโนโคตมะสาสนัมหิ เตปฏิปัตตา อะมะตังวิไคหะ ลัทธามุทา นิพุติง พุญชมานา อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ขีนังปุราณังอะนะวัง นัตถิสัมภรัง นัตถิสัมภวัง วิรัตตจิตตายะติเก ภวิสมิง ภวสมิง เตขีณพีชะ ขีณ พีชาอวิรุณหิฉันทา นิพพันติธีรายะถายัมปะทีโป อิทัมปิสังเครัตนังปณีเตปณีตัง เอเตนะสัจเจนะ สุวัตถิโหตุ อัตตาหเวชิตังเสยโย ยาจายัง อิตราปชา อัตตทันตัสสะโปสัสสะนิจจัง สัญญตจาริโน เนวะเทโวนะ คัน ทัพโพนะมาโรสห พรัมมุนา ชิตังอปชิตังกะยิราตถารูปัสสะ ชันตุโน ภาสิตมิทัง เตนะภควตา ชานะตา ปัสสตา อะระหะตา สัมมาสัมพุทเทนะ เอถะตุมเหมา อนุสสะ เวนะมา ปะรัมมะ ปะรายะมา อิติกิริยะมา ปฏิกะสัมปะทาเนนะมา ตักกะเหตุมา นะยะคะ เหนะมา อาการะปริวิตกเกนะมา ทิฏฐินัชชา นะขันติยา มา ภัพพะรูปตายะมา สมะโน โน คะรุ ยะทา ตุเมเหอัตตนาวะชะเนยยาถะ อิเมธัมมา อกุสลา อิเมธัมมาสาวัชชา อิเมธัมมาวิญญูคะระหิตา อิเมธัมมาสมัตตา สมาทินนา อหิตายะ ทุกขายะ สังวัตตันติ อะถะตุเม หิเห ปะชาเหยยาถะ ยะทาตุมเห อัตตนาวะ ชาเนยยาถะ อิเมธัมมากุสลา อิเมธัมมาอนวัชชา อิเมธัมมาวิญญูปะ สัทธา อิเมธัมมาสมัตตา สมาทินนา หิตายะสุขายะสังวัตตันติ อะถะตุ เมเหอุป สัมปัชชะ วิหะเรยยาถาติ อุปนียตี อุปนียติชีวิตมัปปมายุง ชะรูปะนีตัสสะนะสันติตานา เอตังพยังมะระเนเปขะมาโน ปุญญานิกะยิราถะสุขาวะหานิ อุปนียติชีวตมัปปมายัง ชะรูปะนีตัสสะนะ สันติตานา เอตังนะ เอตังพะยังมะระเนเปขะมาโน โลกามิสัง ปะชะเหสันติเปโข โยทะกาเยนะ สังยะโมวาจายะ อุทะเจสะเจตะสา ตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติ ยังชีวมาโนกปะโรติปุญญัง ธัมโมหะเวรักขติธัมมจาริง ธัมโมสุจินโนสุข มาวหาติ เอสานิสังโสธัมเมสุจินเน นะทุคติง คัจฉติธัมมจารี สัพเพสังขาราอนิจจาติ ยะทาปัญญายะปัสสติ อาทานิพพินทติทุกเข เอสะมาโควิสุทธิยา สัพเพสังขาราทุกขาติ ยะถาปัญญายะปัสสติ อาทานิพพินทติทุกเข เอสะมะโควิสุทธิยา สัพเพธัมมาอนัตตาติ ยะถาปัญญายะปัสสติ อาทานิพพินทติทุกเข เอสะมะโควิสุทธิยา อปัณณกัฏฐานะเมเก ทุติยัง อาหุตักกิกา เอตทัญญายะเมธาวีตัง คัณเหยยะ อปัณณกัง พาหุงเวสรณังยันติ ปัพพะตานิ วะนานิจะ อารามะรุกขะเจตยานิมนุสสา ภยตัชชิตา เนตังโขสรณังเขมังเนตังสรณมุตตมัง เนตังสรณมาคัมมะสัพพะทุกขาปมุจจติ โยจะพุทธัญจะธัมมัญจะสังฆัญจะสรณังคโต จัตตาริอริยสัจจานิสัมมัปปัญญายะปัสสติ ทุกขังทุกขะสมุปปาทัง ทุกขัสสะจะอติกมัง อริยัญจะอัตถัง คิกัง ทุกขูปะสมะคามินัง เอตังโขสรณังเขมังเอตังสรณมุตตมัง เอตังสรณังมาคัมมะสัพพะทุกขาปมุจจติ อตีตังนานะวาคะ เมยยะนะปะ ติกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะทะ ตีตัมปะหีนันตัง อัปปัตตัญจะ อนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอัน ละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนัญจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปปัง อสังกุปปังตัง วิทามะนุพรูหเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเชวะกิจจะมาตัปปังโก ชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังคะรันเตนะมหา เสเนนะมัจจุ นา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัตตมะตันทิตัง ตังเวภัทเทกะรัตโตติสันโตอาจิเขเม อาจิกขะเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่ง ด้วยประการฉะนี้แล ชราธัมโมหิ ชรังอนัตตีตา เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมหิ พยาธิงอนัตตีตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิ มรณังอนัตตีตา เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิ มะนาเปหิ นานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกหิ กัมมะทายาโท กัมมะโยนิ กัมมะพันธุ กัมมะปฏิสรณา เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมะกริสามิ กัลยาณัง วาปาปะกังวา ตัสสะทายาทาภวิสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหัง ปัจจเวกขิต ขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอยู่อย่างนี้ทุกๆวันเถิด ทุกขปัตตาจะนิทุกขา ภยปัตตาจะนิพยา โสกัปปัตตาจะนิโสกา โหนตุสัพเพปิปานิโน ปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตัง สัมภตัง ปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยา ทานังททันตุ สัทธา สัทธายัง สัทธายะสีลังลักขันตุ สัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุ ขฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพละอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส หันธมยังปฏิทานะคาถาโยพนามเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเร โพธิคะเรตหิงตหิง ตาธัมมะทาเนนะภวันตุภูชิตา โสถิงกรณ เตทะวิหารมันทะเล เถราจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานปตีอุปาสกา คามาจะเทสานิขมาจะอิสลา สปานะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชะลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตา อะถะโวปะปาติกา นิยยานิกัง ธัมมะวะรัง ปะฏิจจะเต สัพเพปิทุกขัสสะกะโรนตุสังขะยัง ฐาตุจิรังสตังธัมโม ธัมมัทธรา จะปุคลา สังโฆโหตุ สามะคะโว สามะโคโว สามะโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหรักขตุสัทธัมโม สัพเปปิ ธัมมจาริโน วุฑฒิง สัมปาปุเนยยามะธัมเม อริยปเวทิเต หันทมยังปัตติทานะคาถาโยพนามเส ปุญญสิ ทานิ กะตัสสะ ญาณัญญานิ กะตานิเม เตสัญจะภาคิโนโหนตุ สัตตา นันตปะ มานกา เยปิยาคุณวันตาจะ ไมหังมาตาปิตาทะโย ทิฏฐาเมจัปปะ ยะ ทิฏฐาวา อัญเย มัชฌัตเต มัชฌัตตะเวริโน สัตตาติฏฐันติโลกัสมิง เตภุมมาจตุโยนิกา ปัจเจกะ จตุโวการา สังสรันตาภวาภเว ยาตังเยปฏิทานัมเม อนุโมทันตุเตสยัง เยจิมังนปชานันติเทวาเตสัง นิเวทยุง มยาทินนานะปุญญานัง อนุโมทนะเหตุนา สัพเพ สัตตาสทาโหนตุ อเวราสุข ชีวิโน เขมปะทันจะปะปนตุ เตสาสาสิชะตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ ขอจงเป็นผู้ มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง และมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสาม เกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคือ อนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร อยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด สาธุ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคล พระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมา และที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ